สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะสู่อู่หรรษานะคะ สวัสดีไปยังลูกค้าแล้วก็ FC ทุกๆท่านของอู่ด้วยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ วันนี้นะคะฤกษ์ดีนะคะของลูกค้าค่ะเดินทางมารับรถจากทางอู่ของเราไปไว้ใช้งานค่ะ ก็เป็นรุ่นนี้เลยนะคะ ก็เป็นฮีโน่เมกาหัวแคปค่ะ เครื่องคู่ตัวของคันนี้คือเครื่อง Jo8C นะคะ เป็นเครื่อง 210 6 สูบปั๊มสายคันเร่งสายนะคะ ลูกค้า ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะคะสำหรับการเดินทางนะคะ คันนี้เป็นคัสซีนอกค่ะ ลูกค้าเล่มทะเบียนยังไม่ได้ออกนะคะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตรีวิวรอบๆคันให้ได้ชมกันนะคะ อันนี้เจ้าของรถนะคะ เสี่ยเต๋านะคะ จากอำเภอแวงน้อยนะคะ จังหวัดขอนแก่นนะคะ เดินทางมารับรถจากทางอู่ของเรานะคะ มาค่ะเดี๋ยวเราจะอัปเดตรอบๆคันของคันนี้ให้ได้ชมกันนะคะ สีของตัวรถคันนี้ค่ะ ลูกค้าสั่งมาเป็นสีเขียวมะนาวนะคะ เป็นหัวเมกาแคปค่ะ กระบะของคันนี้นะอยู่ที่3เมตร60เซนนะคะ รวมฝาท้ายนะคะ ฝาข้าง50เซนนะคะ เสา80ระแนง2ไม้นะคะ ตอนนี้ลูกค้าก็ได้ฤกษ์แล้วนะคะ เตรียมตัวที่จะส่งมอบนะคะ เดี๋ยวเราพาดูรอบๆคันให้ได้ชมกันค่ะ ตอนนี้นะคะ
ไปเป็นน้ำกันไปก่อน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง <laughs> ตัวนี้เป็นคัสซีนอกค่ะ ถังน้ำมันมาใหญ่มากค่ะ ความจุอยู่ที่200ลิตรนะคะ ตัวนี้ตามนี้เลย ถังใหญ่มากค่ะ เป็นคัสซีนอกนะคะแหนบหลังนะคะ เราเสริมให้ลูกค้าพร้อมใช้งานนะคะ ก็รวมกันอยู่ที่ข้างละ7ตัวค่ะ ข้างบน3ข้างล่าง4นะคะ ลูกค้าตามนี้เลยค่ะ ของเหลวช่วงล่างนะคะ เราก็ถ่ายเติมให้ใหม่นะคะ ทุกคันเลยนะคะ ยางข้างหลังคันนี้ค่ะ ลูกค้าสั่งให้เป็นลายบ้างนะคะ ก็จัดให้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ เป็นยางใหม่ทั้ง6เส้นค่ะ ลูกค้าคันหน้าเพลาท้ายเป็น6น็อตนะคะ ตามนี้เลยค่ะยางข้างหลังเป็นลายบ้างนะคะลายสวยมากค่ะกระตุ้นข้างหลังเป็นเบนเทนนะสีเหมือนตัวรถเลยค่ะ เขียวมะนาวนะคะ ตัวนี้ เล่นลายเพชรค่ะแถบกลางฝาข้างก็เล่นลายให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสวยเลย อีกข้างหนึ่งนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวดูกันต่อรอบๆคันเลยค่ะ ตัวนี้ฝาท้ายนะคะ อยู่ที่ เป็นฝาท้ายปากนกแก้วงับข้างนะคะ หูช้างคู่ดันท้ายค่ะบังฝุ่นหลังเต็มผืนแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ ติดแผ่นป้ายติดไฟ2ป้ายรอเรียบร้อยแล้วค่ะ เล่มทะเบียนยังไม่ออกนะคะสำหรับคันนี้เนาะเป็นคัสซีนอกนะคะ รอประมาณ1เดือนนะคะ ตัวนี้ค่ะ อีกข้างนึงค่ะลูกค้า ท่อของคันนี้ค่ะ เราใส่เป็นเอสเลดไทเทนะคะ ปลาย4นิ้วออกจากกลางระหว่างคัสซีนะคะ แบตก็เป็นแบตใหม่ให้ทั้ง2ลูกนะคะเนี่ยคือโฉมหน้าเจ้าของรถนะคะ เดินทางมาถึงแต่เช้าเลย <coughs> ฤกษ์ดีตั้งแต่เช้าเลยค่ะ วันนี้วันที่ 14 มิถุนายนนะคะ 2565 นะคะ คันนี้สวยมากนะคะ ลูกค้าถ้าใครสนใจนะคะ อยากได้รุ่นนี้นะคะ เป็นหัวเมก้าแคป เครื่อง Jo8C คัสซีนอกนะคะ สวยเลย สีเขียวมะนาวค่ะ ชุดแต่งนะคะ ตามนี้เลยลูกค้าไม่เอากระจกนาซานะคะ ก็จะมีบานซ้ายขวากลมค่ะกระจกจอจานให้นะคะ ชุดแต่งมีแก้มซี่กระจังกันชนปังตอนะคะ มือเปิดประตูนะคะ ฟิล์มเป็นฟิล์มสีดำค่ะลูกค้า คันนี้ก็จะเดินทางไปอยู่ที่อำเภอแวงน้อยนะคะ จังหวัดขอนแก่นนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่เดินทางมาจับจองรถจากทางอู่นะคะ วันนี้ก็จะได้ฤกษ์ดีส่งออกไปไว้ใช้งานที่อำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นนะคะ ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยปลอดภัยนะคะ ไปทำงานก็ขอให้กิจการการงานการเงินของลูกค้านะคะสำเร็จสมหวังราบรื่นดังใจปรารถนาทุกอย่างก็แล้วกันเนาะ รุ่นนี้เป็นเมกาหัวแคปนะคะ เครื่อง Jo8C คัสซีนอกค่ะ ราคาจบของคันนี้อยู่ที่ 985,000 บาทนะคะ ถ้าใครสนใจรุ่นนี้อยากรับไปไว้ใช้งานก็เชิญแวะเยี่ยมชมได้นะคะ ที่อู่หรรษาของเราค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นยอดฮิตตลอดกาลเลย เป็นเครื่องธรรมดาปั๊มสาย 6 สูบ 210 Jo8C นะคะ ลูกค้า คัสซีไทยก็มีค่ะรุ่นนี้นะคะ ถ้าสนใจก็โทรสอบถามเพิ่มเติม หรือจะแวะมาเยี่ยมชมได้ที่อู่หรรษาค่ะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน โชคดีมีความสุขไว้พบกันใหม่ลาไปแล้ว สวัสดีนะคะ